ฮันแน่ยังไม่กด sub เลยสิ อย่าลืมกด sub ช่องผมด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็กดตรงนี้เลยนะไอ้ตุ่มแดงๆตรงนี้ เฮ้ยแล้วก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลื่อนไปไหนนะ ก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่ง แล้วกดทั้งหมด เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะครับ ถ้ากดให้ผมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ นี่ก็ผม I SER TV ชั้นเนา ก็เป็นการเปิดคลิปที่กวนส้นตีนมากๆครับผู้ชม วันนี้ผมก็จะเปิดซีรีส์ใหม่นะ คือซีรีส์ Creft Past นะท่านผู้ชม เออเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู เออเห็นแล้วใช่ไหมรูปอะ ซีรีส์นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะท่านผู้ชมก็ ก็เล่นแบบ <coughs> Minecraft ปกตินะ แล้วก็เป็นมาย้อน เล่น Minecraft ภาคเก่าๆนะเออ ภาคใหม่มัน ไม่สนุกอะมันแหลก ผมว่าภาคเก่าลื่นกว่าเยอะนะ เดี๋ยว ตอนแรกเราก็จะตัดไม้ ตัดไม้ ตัดไม้
ตัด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 เอ้า ตัดไม้ มันจะเป็นช่วงที่น่าเบื่อมากๆเลยสำหรับช่วงแรกๆนะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ โอเค
เดี๋ยวเราก็จะคราฟ โต๊ะคราฟกันก่อน โต๊ะครับ ครับสติ๊กมา พอพี่แอ็กเราไปขุดหินกันเถอะ จุ๊บ โดย ขุดหิน
มาต่อกันเลย คุณยิน โคตรเบื่อ เราจะขุดไปสักยี่สิบก้อนก็พอ เดี๋ยวนะขุดเรื่อยๆครับ
อุ้ยเหล็กเหล็กเหล็กเราเจอเหล็กแล้ว นี่คือเหล็ก มันอาจจะไม่ชัดมันอาจจะมองไม่ชัดนะท่านผู้ชม เราได้อะไร เราได้เหล็กเราได้หินมาแล้ว เดี๋ยวเราไปครับ pickaxe กับขวานก่อน โดครับกูอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง เราจะครับ ขวานแล้วก็ pickaxe เตาเผา แล้วก็ดาบ เออมือผมเห็นแกะ ผมเห็นแกะอยู่ข้างบน อยู่ไหนวะ บนนู่นบนนู่น เดี๋ยวผมไปก่อน เราจะไปหาแกะ ไป นั่นไง ผมบอกแล้วว่ามันมีแกะ ดูดูดู เราจะไปสโลยแกะกันเลย เดี๋ยวมึงเดินลงมานี่ซะ มานี่มานี่มานี่
เพื่อนที่มันคนที่มันคนนี้
มานี่ อะไร เฮ้ยมาแล้วนี่ ไอ ไอแกะ กูขึ้นทางนี้ก็ได้วะ จึ๊บ มึงมานี่จะฆ่ามึงฆ่ามึงตายไปดิเราเจอหมู ปึ๊บจึ๊บตาย ไอหมู
ฆ่า
แสดงว่าผมต้องฆ่าตัวตายแล้วใช่ไหม
ทำไมฆ่า
อาหารมันจะได้เต็ม
เจ้าไม่เหลืออะไร เจ้าฆ่าหมูจนเหลือ
เฮ้ยเราเจอวัวแล้วท่านผู้ชม
ว้าว
ค่อยๆค่อยๆลง นี่
มันตาย
วัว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 นี่ไงวัวสองตัวด้วย เราจะจับมันไปผสมพันธุ์แต่เราค่อยจับมันหลังแล้วกัน มาดิมาดิ เราจะไฟกับวัวท่านผู้ชม มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ไป เราจะเดินไปตรงกล่องครับโต๊ะครับเรา อ้อเจอแล้ว นึกว่าจะไม่เจอซะแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปตัดเอ๊ะเราไม่ต้องตัดไม้ เรามีไม้อยู่ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออกองนี้เราจะเอาของที่เราไม่ใช้ออกไป ออกไป เดี๋ยวรอมันเผานะ กินกิน โอเค เราเรามาขุดเหล็กกันเลย ไม่เกิน เดี๋ยวเราจะไป ขุด เราจะไปขุดต้นเราจะไปตัดต้นไม้ต่อไม่ใช่ขุดเราจะไปตัดต้นไม้กันต่อ เฮ้ยเราเจอแกะอีกแล้วท่านผู้ชม อุ๊ยพอดีเลยเตียงนอนเรา
ทำไม
จึ๊บ ตายหนึ่ง สำหรับค่ำคืนนี้เราก็น่าจะอยู่ได้นะผมบอกเลย เดี๋ยวผมขอ
รีบนอนก่อน
ขอเผื่อไว้ก่อนจึ๊บ เดี๋ยวนะ
ถ้าเราเผาหมูเรากิน
นี่
ของแล้วกัน
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆอ๋อ
ของบี้นะ
มันเป็นแค่ไม่รู้เหมือนกัน
เร็วรีบ
โอ้เราจะนอนเราจะคราฟที่นอนกันก่อน จึ๊บโอเคเราได้ที่นอนแล้วเราจะนอนด้วยก่อนปึ๊บ ปึ๊บ
ไม่ให้ซอมบี้เกิด
โอเค รอเช้าครับ เราจะเผาเผาบล็อก เอาเผาไป
ซอมบี้เกิด
ตัดต้นไม้ทำลายป่า ตัด เราต้องตัดเยอะๆนะ
ใครเปิดเพลงวะ
เราตัดตัด เป็ดอาบน้ำในคลอง เป็ดอาบน้ำในคลองขึ้นอินเสิร์ตขึ้นอินเสิร์ตดิ แล้วค่อยไปตัดต่อเอา เดี๋ยวเราก็จะตัดต้นไม้เยอะๆ เราจะเอาไปสร้างบ้านด้วยนะ ผมว่าน่าจะ อี พี หน้าแหละสร้างบ้าน อี พี นี้คงไม่ได้สร้างครับ ไม่มีอะไรมากไม่ต้องถามว่าทำไมถึงไม่สร้างนะ เพราะกูขี้เกียจนั่นเอง เออก็ต้องเออถึง ถึงคลิปนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปอ่านเลย เพราะว่าติดติดเรียนนะครับ แล้วก็สอบด้วยช่วงนี้ ขออภัยท่านผู้ชมจริงๆนะครับ ผมว่าผมทำผมว่าผม เจอแต่เหล็กไม่เจอถ่าน อะไรวะ
เออวะ
ขุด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 หินขุดหิน โอ้ย
แล้วก็คือ ไม่เจอทางแล้วทำไมไม่เจอแต่เหล็กเลยนะ
ใช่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  เหล็กหกก้อน เอ้ย ผมว่าเราทำทำทอสกันดีกว่า ผมว่า เออเอาเผาไปเลย ไม้โอ๊ก ไอหมูนี่ก็ ผมจะสโลยหมู ดื้อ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 ตูม ตาย
สอง
นี่ไง ได้เนื้อมาแล้ว
โอ้แสดงว่าตัวนี้หมูตัวนี้มันแก่แล้วมันมีเนื้อเยอะแน่นอน
หมูแก่มีเนื้อเยอะนะผู้ชม เราได้ทอสมาแล้ว เราก็จะคราฟทอสแล้วลงไปเหมือง เราจะไปสำรวจเหมืองที่เราขุดตอนแรกนะ ว่ามันมีอะไรบ้างตรงนี้
ทำไมเจ้าไม่
เอ้ย นี่ไง เหล็กเรามองไม่เห็นเองนะเรา Amazing มากมาก เดี๋ยว ปึ๊บ อ้าตกลงมา อุ้ยเจอถ่าน
เลยเลยช็อต
ไม่เป็นไร
เราจะฆ่าหมู
เอาเออโอเค ขุดหิขุดถ่าน ถ้าผมตกลงไปน่าจะตายนะ
ไม่อยู่นิ่ง ทำดี
เจอเลยอีกแล้ว โอ้เกิน สงสัยพระเจ้าดลบันดาลมาให้ผม
ไม่ไม่เห็นได้ฐานเดียวนะได้ฐานเก้า
นี่ จึ๊บ เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เราขึ้นมาแล้ว
ไปเหมืองดีกว่าไหม
เมืองนั้นเราค่อยลง part หน้าก็ได้นะ ก็ไม่ค่อยอยากจะโม้เท่าไหร่ มา เราก็ต้องใช้ เราต้อง craft อีกอันหนึ่ง ผมว่าเอาไว้เผาเหล็ก เตาหนึ่งเผาอาหารเตาหนึ่ง อ่ะเอาแบบนี้ก็ได้ เผาเหล็กเตานี้แล้วกัน เอาสักห้า ไม่เอาสักสี่อัน โอเค น่าจะเผาได้ เออผมลืมว่าอันนี้มันก็เป็นเชื้อเพลิงได้นี่หว่า เผาหมู
พวกเราเข้าไปหา
โอเค อืม
ไปทอดของเรามาสิ
เออผมไปทุบทอสก่อน ใช่เสียดายมาก
ไปเลยเข้าไปเลย
เดี๋ยวลงไปเอาข้างล่างก่อน
ทีนี้ดินก็ไม่มีแล้วนะ
ไป แล้วก็ขุดออกก็ได้นะ โอ๊ย เออไม่เป็นไร
ทำอะไร
ไม่เป็นไร คือทอสเรามีเยอะ จึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บ เอามา
ไม่คุณลงไปในใต้ดินป่านนี้เห็นแล้วนะพี่
ทอสเหรอ
ไม่ไม่ต้องใช้เราเดินไปเห็นละ
จึ๊บ โอเค เราเผาเสร็จแล้ว เราเผาเนื้อหมาเสร็จแล้ว เอ้ย เนื้อหมูเสร็จแล้ว เราก็ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ก็เอาไว้ part หน้า ก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย